สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังจัดเตรียมสถานที่นะครับสำหรับแตกซวดซวดบันเทิงศิลป์คืนนี้ทางช่องการใช้วิไลศิลป์ การใช้ลำเพลิน Official นะครับ พอกันครับสองทุ่มตรง โดยประมาณนะครับ
เสียงหัว
จัดสถานที่ก่อน แอดมินข่อยกับวายูมือนี่
ผู้ใด
แอดมินบี
ผู้กัน
เออ โอ้ยมันหัวจะเด็กกระดกกระเดียนนะพ่อเมียข่อย
คอยว่าบ่ได้เล่นดอกมึง
ขาแต่หัว
ถ้าตรงต่าง ต่างแล้วฮะก็ต้องผูดเนาะ
วะเอาไล่มาทางนี้ข่อยร้องเสียงมึงแล้วพอดีไหมข่อยบ่แตก
บอกโอเค
ตอนแรกว่ายี่
ขาต่างต่างใส่
ขาตั้งตั้งพูดแล้วหันหน้ามาพี่เขาก็
ต่อเอาขาต่างมามานั่งบ่ดิ
เด่นมานี่แม่น
ไป จงไว้หัวจังหน่อยแน่
แม่นอย่างนอกข้างล่าง
เดี๋ยวไปเอาขาตั้งมาอยู่ หัวหาแม่หัว
มาหัวข้างนอกกระเดียแท้
จะลองแต่งแต่งมาแต่งค่ายเดียวกันเลยห้องเนาะ
โอ้ย มาแม่จานบัตรมาเช็คสาวแม่ ว่ามีหอดคีย์บอร์ดนะครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่ธรรมดาเด้ มื้อนั้นเปิดคาราโอเกะเด้มื้อนี้มีคีย์บอร์ดพร้อมครับ นี่ นี่เลยครับ ขอบคุณเครื่องเสียงจากพ่อชัชวาลด้วยนะซื้อไว้ให้ลูกสาวตั้งแต่โดนเลย นะครับ จากเยอรมัน
ของจริง บรรยากาศเนี่ย
สุดยอดเลยเนาะ
น้ำท้ากันรับเทิงนี่แล้วเนาะ รับแบบพี่น้องผู้เบิ่งอีกเนาะ
รับสบายมีวัดรับถวายพะนะ
นี่เนาะ
แม่นอย่างนอกบัตร
โอ้ อุ้งอิงมันเจ็บ อะไรวะเออ ข้างหน้าบ่พี่
อื ม
โอ้
โอ้ย
มันต้องแน่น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 ตายละเดี๋ยวนุ่น
แม่
ของพ่อนุ่นมีบ่ เออ
ว่าจะเฮ็ดพ่อไปทั่วเลยนะลูกพ่อ
แต่ว่าเขาบ่มั่นใจด่าข่อยได้เสี่ยนนท์
บ่ได้
เฮ้ย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เฮ้ยเป็นหยัง
ที่แม่พูดเห็นดังได้ดอยเนาะ
เนาะ
นี่ โอ้ยเลือดไหลพวกนี้
โอเคเหรอคือเจ็บหนังหัวเสียอุ้งอิง
ปาดหันหลังดูหันหลังดู
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ทดสอบนะครับทดสอบนั่น โอ้ โอ้ เอาจังน้อยจังเฮ็ดเออจังน้อยจังเฮ็ด เตรียมความพร้อมนะครับวันนี้งานเราใหญ่มากครับ
ครับ
อากาศดีฝนไม่ตกนะครับ
ระดับจังหวัด ครับ
อ๋อ
พอผู้ว่าสั่งมาแล้วว่าจังได้ก็ต้องเรียน
แมน
ฝนตกฝนห้ำ
เออได้ได้อยู่วันนี้
ว่าแต่ไฟจะดับ พอไวไฟบ่มี
นี่ได้อยู่นี่
นี
ข้างหน้าต้องใส่อะไรไหมไม่ต้องใช่ไหม
่
เออเออ เออได้อยู่นี่
แป
แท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 
ด สวงไรไปเลย
สุดโอเคสุดสุดได้ใส่เนาะ
เบิ่งเบิ่ง อุ้ย บุ้ย
บอแต่จะหันระเบิดเอาออก บอ
โอ้ย มาต่อสายต่อครับพี่น้องครับ ฮะต่อสายเรียบร้อย สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์เอามาจากไหน
ไอ อีกเส้นหนึ่งมันผมอย่างมันมันมันออกบ่ดีนะเอาใส่เส้นหนึ่งได้บ่
แม่น ได้คือกันแต่ว่าสาวมันออกมาเป็นบ่ได้
มันคือสิ
แอล อาร์ จังน้อยบ่
แอล อาร์ บ่
จังหวะดีครับ อันนี้มันสายโมโนธรรมดาบ่
ครับ
อืมคันมีอีกเส้นก็อีดีที่เนาะ
แต่ว่าตัวนึงมันเป็น อันนี้มันสีสัญญาณมันสิออกส่ำกัน
เดี๋ยวมาลองเบิ่งกันเลยครับ มันสั่นกว่ากันบ่
ประมาณกันนี่แหละครับ
ครับ
เป็นโม่เนาะ ผมใส่แบบสเตอร์เลยผมใส่
บรรยากาศพลเสียงกบเสียงเฉียดไหม เช็คเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ ห้า เสียงจากเวทีทำการแสดงแตกซั่วๆบันเทิงศิลป์นะครับ
โอ้ไม่
เช็คทดสอบ คนละเสียงไหมไป
เสียงเสียงดังดี
ฮัลโหลเช็คเช็ค one two สวัสดีครับเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าห้า เอาเทคไหมเห็นไหม เทคไหมเห็นไหม
Test หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้า
เสียงหัว
Test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด test แตกซวดๆบันเทิงศิลป์ บ้านเลขที่สามหกหก บ้านหนองคูตำบลหนองคู โอ้
ตำบลจาน
ตำบลจานวะ โอ้ย
โอ้ย
จะหัวโผดหัวโพ เอาสุดยอดเลยเครื่องเสียงวันนี้นะครับ เสี่ยนนท์ถึงกับอึ้งเลยนะครับ เครื่องเสียงวันนี้นะครับผมสุดยอดมากเลยนะครับอ๋อ
ธรรมดาครับ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเอ้าคีย์บอร์ดขึ้นโปรตัง
นี่เดี๋ยวกำลังเราไปเอาสายสัญญาณอยู่
บอก ของเจ้าดิ
ทำไมบนรถแล้วแล้วติดเป็นนักเพียงเลย
โอ้ โอ้
ว่าให้เป็นหางเคียงไหม
โอเคโอเคโอเคสุดยอดมากเลย เอา
ท่านเราเอาแซกมาพอดีที่เนาะ
แมนเอา
เอาเป้าอันอื่นได้บ่ครับเป้านกหวีดได้บ่
มันจะดังปีนปีน
ไม่เสียดาย
สิกสิกทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าเสียงอยู่ที่ทำการแสดงแต่กระส่วนบันเทิงศิลป์นะครับสำนักงานสามหกบ้านหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ กราบขอบคุณมิรักแฟนเพลงนะครับเจอกันแน่นอนครับคืนนี้สองทุ่มทางช่องการชัยลำเพลิน Official นะครับ
เสียงพันหลอกขึ้นมาเถาไม่ยอม
เขาแต่ไม่มุดขัง เจอกันที่ใหม่ครับ
เอาคือหากินไง
คนไทยจะโดนหรือเนี่ย
ผม
สิบสิบ
ตั้งอยู่นี่เด้อเล่นเล่นเล่นอยู่นี่เลย
ครับ ครับได้ อาจารย์มีคาราโอเกะพร้อมบ่เนี่ย หรือว่า
เดี๋ยว
เอามาพร้อมมาบ่
เอามา
เพราะว่า นักร้องกับมีแตะกิติมศักดิ์นะครับ <laughs>
นักร้องกิตติมศักดิ์
เออ คันบ่มีตอนนี่คันบ่มีซีนนี่ร้องบ่ได้เดี๋ยวนี้ <laughs> ว่าแต่เสียงว่าน้องเมีย
เดี๋ยวเบิร์ดปีหลอกเลยจะซ้อมเพลงเดี๋ยวละ
โหครับคีย์บอร์ดก็เป็นของ เอ่อฮอนด้าอย่างดีเลยครับผม
ยามาฮ่าครับ
โอ้บ่
โอ
โอ้ย
้ยเกี่ยวบ่มีคนเลย
<laughs>
มันตั้งใจนะมันมันตั้ง มัน
เออ
มันมันซ้อมมาเหมือนรถนะมัน
เออ
ฮอนด้ามันมา
เออ
เออ
ตึกตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะจังนั้นก็ได้ check sound นะครับ
เอากับอีเด็กโทนเนาะ
เอาอาบน้ำอาบท่าครับเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู้ลูกสู้ผัวสู้
โอ้
ลูกสู้เต้าสู้เมียกินนะครับแล้วก็ปูสาดนั่งล้อได้เลยครับทางช่องการชัยวิการชัยลำเพลิน Official นะครับสองทุ่มตรงนะครับ
เออเออ มือแรงมีแต่แนวเสื้อไผ่ครับเสื้อไผ่และก็เสื้อไผ่
เออสุดยอด
แต่เบิ่งรถแต่เบิ่งรถนี่ยังสิเกิดขึ้นแน่
ทานไหมอยู่ในรถข่อยจิวะเดี๋ยว พอนักร้องสงเปียงทานเนี่ยจากหน่อย
บ่ได้ลองได้ข้ามหัวนะ
เออ หัวใช่ไหมไหลกินท่านแบบนี้
โอ้ยเราเลิกหลอกหัวหัวอะไรก็หัวอะไรก็ลอกเพลงสิ จังจังพี่น้องครับ อันนี้ไม่ธรรมดาแล้วใหญ่มากเลยนะ
บ่ธรรมดา
แม่นไทยบ้านเฮานี่บ่ธรรมดาได้นี่ ทำจ้างมารับสิ่งขนาดนึงเลย
ธรรมดา
เออตุ้มโฮมกันครับ
เดี๋ยวเรารับการค่ะ
เออร่างกาย
โอ้อันนึงเป็น
แต่ว่าคอยคอยรุ่นอยู่ผู้เดียวตอนนี้ อันผู้อยู่รัตนบุรีนะ น่าจะออกมารูปแบบใดครับ
โอ้มันอยู่ฐานบังไฟอยู่พุ่นน่ะ
โอ้ ว่าไหนมาอยู่ติ
บ่แม่นนาแลนาดำมากเนาะ
อ่าแฟดไว้แฟดไว้แฟดไว้ on สตูดิโอ
เตรียมตัวแล้วเตรียมตัวแล้ว
เซนุ่นหลังจากไรเฮาเฮากระจัดที่จัวกับอุ้งอิงก็ไอ้นี่ก็เนาะลองเพลงนี่ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ช่วงเช็คซาวสิ
ครับ เอาอาจารย์ลอง ลองปล่อยอัน
หลังจากนั้นก็อ่ะ
เสากล่องมาเล็กก็ได้ครับเดี๋ยวผม
อาจจะมีการล่ำถวายสนิทกันออกไป
เบา
ล่ำถวาย แต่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  แต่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 โอ้ยล่ำถวายแต่ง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 
โอ้ ตัวนี้มันอยู่ไหม
ไม่หน่อยแต่งตัวไป ไม่หน่อยแต่ง
เบา
มา
อุ้ยเสียงไหม
ยังห่างเสียงดีเลยว่ะ แพงแพงสี่หมื่น
เมียง เอาลองจวดไล่เฮียมันยังไงด้วยอาจารย์ จะได้ เนี่ย เนี่ย บอกไหมพอดีแล้วมันที่ balance กันบ่เขาเปิดแฮงอะไรก็ไม่ได้เด้อ
ผู้ที่อยู่ภายรอบนอกฝ่าวสื่อบัตรจองตั๋วด้วยพี่น้องเด้อ อีกไม่กี่นาทีข้างหน้า ทีมงานเราจะเปิดม่านทำการแสดงแล้ว วันนี้ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆรายการ วันนี้ซอดแจ้งแน่นอนนะครับ สุกี้มันเสมอมันเครื่องเก่า บออยากเด้าก็อย่าเฝ้าเอาเมียเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้เฮ้
อุ้ยมวนไร โอ้ย
โซ่วงโซ่วงเอาดีเลยเด้อ
เอาเอาไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องครับพ่อกันนะครับสองทุ่มทางช่องการชัยลำเพลิน Official นะครับ โอเคครับ อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ